สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์กับครูปวีณานะคะ เป็นไงกันบ้างคะคลิปที่ผ่านมาในเรื่องของจำนวนนับไม่เกิน 100,000 ใครพอทำได้บ้าง หรือใครยังทำไม่ได้ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอเก่าได้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านเศษส่วนนะคะ เรื่องเศษส่วนนี้จะเป็นเรื่องใหม่ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายเบื้องต้นก่อนนะคะ ความหมายของเศษส่วนในทางคณิตศาสตร์นะคะ ก็จะมีความหมายว่าเป็นความสัมพันธ์ตามสัดส่วนของวัตถุหนึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับวัตถุทั้งหมดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนประกอบของเศษส่วนก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ส่วนด้วยกันก็คือจะเป็นตัวเศษนะคะ จะเป็นตัวเศษ ตัวเศษก็คือจำนวนชิ้นของวัตถุที่มี ส่วนตัวส่วนเนี่ยนะคะ จะเป็นจำนวนชิ้นส่วนทั้งหมดของวัตถุนั้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เศษ3ส่วน4 เห็นไหมคะว่าเศษส่วนจะมีตัวประกอบทั้งหมด 2 ส่วน 2 อย่าง ก็คือตัวบนนี้คือเลข 3 เลข 3 เขาเรียกว่าเศษนั่นเองนะคะ ส่วนเลข 4 เขาเรียกว่าตัวส่วนนะคะ เรามาดูเราอ่านว่าเศษ3ส่วน4หรือ3ใน4ก็จะมีความหมายว่าเป็นวัตถุ 3 ชิ้นนะคะ จาก 4 ส่วน และต้องแบ่งให้เท่าๆกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงเรียกว่าเศษ3ส่วน4หรือ3ใน4นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเราจะเอาวัตถุหนึ่งเนี่ยออกมาเป็น0 0ส่วนเท่าๆกัน นักเรียนสังเกตว่า0ส่วนเท่าๆกันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้น0เราจะไม่เอามาอยู่ในเรื่องของเศษส่วนนะคะต่อมาเรามาดูตัวอย่าง วิธี ง่ายๆเลย นักเรียนหยิบกระดาษขึ้นมา1แผ่นนะคะ กระดาษเนี้ยนักเรียนสามารถพับ ออกมา กระดาษต้องเป็นขนาดที่เท่ากันหรือกระดาษ A4 ก็ได้ นักเรียนพับครึ่งกระดาษ พับในรูปแบบแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้นะคะ แล้วนักเรียนก็ระบายสีลงไป ในลักษณะนี้จะเป็นสี จะเป็นสีทางแนวตั้งหรือจะเป็นสีในทางแนวนอนนักเรียนระบายได้หมดเลยนะคะระบายสีแค่ส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะคะ ที่นักเรียนระบายสีเนี่ย เขาจะอ่านว่าเศษ1ส่วน2เพราะอะไรเพราะว่านักเรียนระบายสี1ส่วนจากทั้งหมดมีทั้งหมด2ส่วนหรือทางด้านนี้ระบายสี1ส่วนจาก ที่เราแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะอ่านได้ว่าเศษ1ส่วน2นั่นเองนะคะ เรามาดูตัวหมายเลข1เนี่ยเป็นตัวที่อยู่ด้านบนเราก็จะเรียกเขาว่าตัวเศษส่วนเลข2อยู่ด้านล่างเราจะเรียกว่าตัวส่วนและที่สำคัญของเศษส่วนเราจะขาดไม่ได้เลยคือตัวนี้นั่นเองนะคะตัวนี้เขาเรียกว่าเส้นขั้นของเศษส่วน เพราะฉะนั้นวิธีการเขียนเศษส่วนเราจะต้องมีทั้งหมด3ส่วน3อย่างด้วยกันก็คือ ตัวเศษตัวส่วนและตัวขั้นนะคะ ต่อมา เราก็จะอ่านได้ว่าเศษ1ส่วน2นะคะเรามาดูพิจารณารูปกันดูนะคะว่ารูปไหนที่ออกมาเป็น2ส่วนเท่าๆกันบ้าง รูปแรก นักเรียนจะเห็นว่า รูปแรกเนี่ยด้านนี้ เราจะแบ่งรูปให้นักเรียนทายซิว่ารูปนี้เท่ากันหรือไม่เท่ากันคะ ถูกต้องค่ะรูปนี้ ไม่เท่ากันนะคะ ต่อมารูปที่2รูปวงกลมเห็นไหมคะแบ่งครึ่ง ให้นักเรียนทายว่าเท่ากันหรือไม่ ถูกต้องค่ะรูปนี้เท่ากันนะคะต่อมารูปนี้เท่าไหมคะ แน่นอนไม่เท่านะคะเพราะว่าอะไรเอ่ยสังเกตการแบ่งส่วนของเขา ไม่เท่ากันเลยนะคะต่อมารูปถัดมารูปนี้เท่ากันไหมคะ ถูกต้องค่ะรูปนี้เท่ากันนะคะต่อมารูปหัวใจเราจะแบ่งออกในแนวนอน รูปหัวใจ นักเรียนมาดูกันนะคะว่าเท่ากันหรือไม่คะ ถูกต้องค่ะรูปนี้ไม่เท่ากันนะคะต่อมารูปนี้ เขาแบ่งออกเป็น2ส่วนเท่ากันหรือไม่คะ ถูกต้องแบ่งเท่ากันนะคะต่อมารูปเดิมแต่แบ่งอีกแบบหนึ่ง ถูกต้องค่ะรูปนี้ไม่เท่ากันนะ ต่อมารูปนี้ต่อมารูปสามเหลี่ยมนะคะรูปนี้แบ่งออกมาเป็น2ส่วนเท่ากันไหมคะ ถูกต้องค่ะรูปนี้แบ่งออกเท่ากันนะคะต่อมารูปนี้ไม่เท่านะคะถูกต้อง ต่อมารูปถัดมา แบ่งออกเป็น2ส่วนเท่ากันนะคะต่อมารูปนี้นะคะ ถูกต้องค่ะรูปนี้แบ่งไม่เท่ากันนั่นเองนะคะต่อมารูปถัดมา แบ่งออกเป็น2ส่วนเท่ากันนะคะต่อมาเรามาดูความหมายของรูปนี้กัน รูปนี้ เขาแบ่งออกมาทั้งหมดกี่ส่วนคะ 1 2 3 แบ่งออกทั้งหมด 3 ส่วน หรือเป็นแนววงกลม ก็แบ่งออกมาทั้งหมด 3 ส่วนเท่ากันหรือไม่คะ เท่ากันนะคะแต่มีอยู่ส่วนหนึ่งที่ ระบายสีเห็นไหมคะส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ระบายสี ส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นในรูปที่เราเห็นเนี่ยเราก็จะอ่านได้ว่า เศษ1ส่วน3นั่นเองนะคะ เรามาดู เศษ1ตัวเลข1เนี่ยก็คือตัวเศษเพราะฉะนั้นเราต้องอ่านเขาว่าเศษ1นะคะต่อมา3 3เป็นตัวที่อยู่ด้านล่างเป็นตัวส่วน และที่สำคัญเลยตัว เส้นขั้นนะคะเราก็จะอ่านว่าเศษ1ส่วน3นั่นเองนะคะเรามาดูกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารูป3ส่วนเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็น3ส่วนเท่ากันหรือไม่นะคะดูรูปแรก เท่าไหมคะ ถูกต้องค่ะรูปนี้แบ่งออกมาไม่เท่ากันนั่นเองต่อมารูปที่2เท่ากันหรือไม่คะ ถูกต้องค่ะไม่เท่านะคะต่อมารูปที่3เท่ากันไหมคะแน่นอนไม่เท่านะคะ ต่อมารูปที่4ถูกต้องค่ะแบ่งกันได้เท่ากันเลยนะคะต่อมารูปที่5ไม่เท่านะคะขนาดของเขาก็ไม่เท่ากันแล้ว ต่อมารูปที่6ไม่เท่านะคะถูกต้อง ต่อมารูปที่7เท่ากันไหมคะ ถูกต้องค่ะเท่ากันนะคะ ต่อมารูปที่8เท่าไหมคะ ไม่เท่านะคะต่อมารูปที่9เท่าไหมคะ เท่ากันนะคะถูกต้องค่ะต่อมา ไม่เท่านะคะแบ่งกันไม่เท่า ต่อมา รูปนี้ล่ะคะแบ่งเท่ากันไหมคะ ถูกต้องค่ะรูปนี้เขาแบ่งเท่ากันนะคะต่อมาเรามาดูเศษ1ส่วน4ทำไมเขาถึงเรียกว่าเศษ1ส่วน4เพราะว่าเขาแบ่งทั้งหมดเนี่ย1 2 3 4แบ่งทั้งหมด4ส่วนแต่ส่วนที่ระบายสีเนี่ยมีอยู่แค่ส่วนเดียวเพราะฉะนั้นเขาเลยเรียกว่าเศษ1ส่วน4นั่นเองตัวเลข1ถูกต้องค่ะเป็นตัวเศษนะคะต่อมาเลข4เป็นตัวส่วนและที่สำคัญคือ เส้นขั้นเศษส่วนนะคะห้ามลืมเพราะฉะนั้นในรูปนี้เราก็จะอ่านได้ว่าเศษ1ส่วน4นั่นเองเรามาดูว่ารูปที่มี4ส่วนเท่าๆกันเนี่ย เป็นแบบไหนบ้าง ดูรูปแรก นักเรียนคิดว่าเท่ากันหรือไม่คะ ถูกต้องค่ะรูปนี้เขาแบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกันนะคะต่อมารูปนี้ล่ะคะ ถูกต้องค่ะเขาแบ่งเป็น4ส่วนที่ไม่เท่ากันเลยนะคะต่อมารูปนี้ ไม่เท่านะคะต่อมารูปถัดมา ถูกต้องค่ะเขาแบ่งออกเป็น4ส่วนที่เท่ากัน ต่อมารูปถัดมา ไม่เท่านะคะ ต่อมารูปถัดมา มีทั้งหมด4ส่วนเท่ากันไหมคะถูกต้องค่ะเท่ากันนะ ต่อมารูปนี้ แบ่งออกเป็น4ส่วนเท่ากันไหมคะถูกต้องค่ะเท่ากันนะคะ ต่อมารูปนี้แบ่งออกเป็น4ส่วนเท่ากันไหมคะ ถูกต้องค่ะเท่ากันนะคะ รูปนี้แบ่งออกเป็น4ส่วนเท่ากันไหมคะเท่ากันนะคะถูกต้องค่ะ ต่อมาเรามาสรุปได้ว่ารูปเศษส่วนเนี่ยจะต้องแบ่งออก เป็นส่วนเท่าๆกันนั่นเองนะคะ เรามาอ่านเศษส่วนกันนะคะจากรูปและจากส่วนที่ระบายสีนักเรียนสังเกตว่าเราจะมีส่วนที่ระบายสีเนี่ย ทั้งหมด5ส่วนจาก จำนวนที่เขาแบ่งเนี่ยเขาแบ่งออกเป็น1 2 3 4 5 6 7 8แบ่งออกทั้งหมด8ส่วนแต่ระบายสีอยู่แค่5ส่วนเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันมีอยู่5ใน8ส่วนเพราะฉะนั้นเราก็จะอ่านได้ว่าเศษ5ส่วน8นะคะต่อมา รูปนี้ ส่วนที่ระบายสีเนี่ยมีอยู่2ส่วนแต่เขาแบ่ง ออกมาเป็น1 2 3 4แบ่งออกมาเป็น4ส่วนระบายสีอยู่2ส่วนเพราะฉะนั้นเขาก็จะอ่าน ว่าเศษ2ส่วน4นั่นเองเพราะมีอยู่2ใน4ส่วนนั่นเองนะคะต่อมารูปถัดมา รูปนี้แบ่งออกเป็นทั้งหมด1 2 3 4 5แบ่งออกทั้งหมด5ส่วนแต่เขาระบายสีอยู่แค่2ส่วนนั่นเองนะคะ2ส่วนนี้เพราะฉะนั้นมีอยู่2ใน5ส่วนเราก็อ่านได้ว่าเศษ2ส่วน5นั่นเองนะคะ ต่อมา รูปแรกตัวอย่างนะคะเป็น ตัวเศษ มีอยู่1ตัวส่วนก็คือตัวทั้งหมดนี้มีทั้งหมด2ส่วนเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียน อ่านได้ว่าเศษ1ส่วน2นั่นเองนะคะต่อมารูปที่2มีเท่าไหร่คะมี1ส่วนแต่แบ่งทั้งหมด3ส่วนเราก็เลยอ่านได้ว่าเศษ1ส่วน3นั่นเองนะคะต่อมารูปถัดมา เศษก็คือตัวที่ระบายสีนะคะมีอยู่1ส่วนแต่จากทั้งหมด4ส่วนเราก็เลยอ่านได้ว่าเศษ1ส่วน4นั่นเองนะคะต่อมา รูปถัดมาตัวเศษ มีเท่าไหร่คะถูกต้องมี2นะคะ ต่อมาตัวส่วนก็คือทั้งหมดเขาแบ่งออกเป็นเท่าไหร่คะ5ส่วนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็อ่านได้ว่าเศษ2ส่วน5นั่นเองนะคะต่อมา ตัวเศษมี5ต่อมาตัวส่วนก็คือตัวที่เขาแบ่งทั้งหมดมีทั้งหมด6ส่วนเพราะฉะนั้นเราก็จะอ่านได้ว่าเศษ5ส่วน6นั่นเองนะคะต่อมารูปนี้ตัวเศษก็คือตัวที่ระบายสีมีทั้งหมด3นะคะต่อมาตัวส่วนก็คือจำนวนทั้งหมดมีทั้งหมด8นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะอ่านได้ว่าเศษ3ส่วน8นั่นเองนะคะ ต่อมารูปถัดมา มีตัวที่ระบายสี2ส่วน จากทั้งหมด7ส่วนเราก็เลยอ่านได้ว่า เศษ2ส่วน7นั่นเองนะคะต่อมาเรามาดู ตัวถัดมา ตัวอย่าง อ่านว่าเศษ1ส่วน2นั่นเองนะคะ ต่อมาเราดูจากรูปมีทั้งหมด3ส่วนแบ่งระบายสีไป2ส่วนก็คือตัวเศษมี2ส่วน ตัวส่วนมี3เพราะฉะนั้นเราก็จะอ่านได้ว่าเศษ2ส่วน3นั่นเองนะคะ รูปถัดมาแบ่งทั้งหมดเป็น4ส่วน ระบายสีไป3ส่วนเพราะฉะนั้นก็จะได้เศษ3ส่วน4ตัวเศษคือ3นะคะตัวส่วนคือ4เพราะฉะนั้นเราก็จะอ่านได้ว่าเศษ3ส่วน4นะคะ ต่อมารูปถัดมามีทั้งหมด แบ่งออกทั้งหมด5ส่วนนะคะและระบายสีไป4ส่วนเพราะฉะนั้นตัวเศษคือ4ตัวส่วนคือ5เราก็จะอ่านได้ว่าเศษ4ส่วน5นะคะต่อมา รูปถัดมา จะมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 รูปนะคะแต่ส่วนที่ระบายสีเนี่ยมีอยู่7เพราะฉะนั้นตัวเศษคือ7ตัวส่วนคือ8เราก็จะอ่านได้ว่าเศษ7ส่วน8นะคะต่อมามีทั้งหมด9รูปนะคะแบ่งระบายสีไป5รูปเพราะฉะนั้นก็จะอ่านได้ว่าเศษ5ส่วน9เพราะฉะนั้นตัวเศษคือ5ตัวส่วนคือ9ก็จะอ่านเศษ5ส่วน9นั่นเองนะคะ ต่อมารูปถัดมา มีทั้งหมดเท่าไหร่คะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มีทั้งหมด12ระบายสีไปเท่าไหร่ ระบายสีไป 9 เพราะฉะนั้นก็จะได้เศษ9ส่วน12นะคะตัวเศษคือ9ตัวส่วนคือ12เราก็จะอ่านได้ว่าเศษ9ส่วน12นั่นเองนะเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง รูปแรก ได้เท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะเศษ1ส่วน8รูปที่2เศษ1ส่วน4รูปที่3เศษ1ส่วน2รูปที่4เศษ1ส่วน6นะคะต่อมารูปนี้ค่อยๆนับนะคะเราก็เริ่มนับตั้งแต่ตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16มีทั้งหมด16ส่วนแบ่งออกเป็น16ส่วนระบายสี1ส่วนก็จะได้เศษ1ส่วน16นั่นเองนะคะต่อมารูปถัดมา เศษ3ส่วน8รูปถัดมาเศษ5ส่วน16รูปถัดมา เศษ2ส่วน3ถูกต้องค่ะต่อมารูปถัดมาเศษ3ส่วน4รูปถัดมาเศษ5ส่วน8เศษ7ส่วน16และ เศษ7ส่วน8นั่นเองนะคะ เรามาทายกัน รูปนี้เป็นรูปส่วนที่ระบายสีนักเรียนคิดว่า รูปไหนคือเศษ2ส่วน3ตัวอย่างครูให้ดูนะคะเราก็จะได้เป็นรูปแรกนั่นเองนะคะต่อมารูปที่2รูปถัดมารูปไหนคือเศษ1ส่วน4คะ ถูกต้องค่ะจะเป็นตัวนี้นั่นเองนะคะต่อมา รูปถัดมารูปไหนคือเศษ1ส่วน3คะ ถูกต้องค่ะเป็นรูปแรกนั่นเองนะ ต่อมา รูปไหนคือเศษ3ส่วน5คะ ถูกต้องค่ะจะเป็นตัวนี้นั่นเองนะคะรูปที่2ต่อมา รูปไหนคือเศษ1ส่วน2คะ ถูกต้องค่ะรูปแรกนั่นเองนะคะ ต่อมารูปไหนคือเศษ1ส่วน4คะ ถูกต้องค่ะจะเป็นรูปที่2นั่นเองนะ ต่อมา สรุปได้ว่าตัวเลขที่อยู่ด้านบนเนี่ยเขาเรียกว่าตัวเศษและตัวเลขที่อยู่ด้านล่างเขาเรียกว่าตัวส่วนเพราะฉะนั้นเศษและส่วน จะขาดไม่ได้คือตัวเส้นคั่นนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องมีทั้งหมด3ส่วนด้วยกัน3อย่างด้วยกันนะคะถึงจะเรียกว่าเศษส่วนนั่นเอง เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะวันนี้มีแบบฝึกหัดทั้งหมด4ชุด นะคะชุดแรก เรามาดูชุดที่2ชุดแรกมีทั้งหมด20ข้อ ชุดที่2 20ข้อชุดที่3 20ข้อและชุดที่4 20ข้อนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วก็ส่ง แบบฝึกหัดได้ตามอีเมลด้านล่างนี้เลยนะคะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะ